อืม ติ้งตุ้งติ้งตุ้งเลยนู่นไงไอวามันมีอันหนึ่งแล้วพี่ฟ้า
คนสวยใส่ต้มหูแล้วค่ะ โอ
เอาอันเดียวพอ
้ อุ๊ย ดอกไม้เต็มหัวเลย
ยิ้มก่อนยิ้มสวยๆก่อนยิ้มสวยๆก่อนยิ้มสวยๆโพสท่าเลยโพสท่าเลย
โอ้
เต็มยศเลยนะ ต่างหูล่ะ
ไหนไหนไหน
ชุดไทยทั้งตัวเลยโอ้ยสวยค่ะไหนเดินยิ้ม ถอยหลังไปก่อนถอยหลังไปก่อนอ่ะ turn around ก่อน turn around ก่อนแป๊บนึงโชว์ก่อน รวยจังเลยอ่ะสร้อยไข่มุกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ต่างหูต่างหูด้วย
อ่ะต่างหูต่างหูยังไม่ครบค่ะแป๊บหนึ่งลูกแป๊บเดียว
ใส่ใส่อ่าเดี๋ยวพี่ฟ้าเอาให้ ขอเปล่าเอาออกไหมคะ ไหนกินใส่นะไปช่วยช่วย นี่นี่ถือไว้ให้พี่ฟ้าก่อน อ่าอุ้ยมันคืออะไรอ่ะถือไว้ให้พี่ฟ้าก่อนนะ อืม ติ้งตุ้งติ้งตุ้งเลยนู่นไงไอวามันมีอันหนึ่งแล้วพี่ฟ้า
แต่งเต็มมากเลยโอ้
เอา
ไม่ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรหรอกพี่ฟ้า เดี๋ยวว่างๆให้เดี๋ยวเย็นๆค่อยติดให้เขา
อ่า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 ไม่เอาไม่เอาโอเคโอเค
เออ
ชูพ่อพ่อได้สวยไหมชูพ่อพ่อได้แขนเราอ่ะแขนเราเออดู
ไหนเธอหน่อย เออ
เอาอะไรคะเอานี้เหรอ
แล้วอัญญาล่ะอัญญาไหนอัญญา อัญญามาโชว์หน่อย แล้วหนูไม่มีกำไรเหรอลูก
อะไรอย่าไม่ใส่
อัญญาไม่ชอบ
อ่ะให้ฟันเลือกให้
ค่ะ ไอวาสวยมากเลย ถ้าหนูใส่ตุ้มหูนะหนูจะสวยกว่านี้อีกนะ
เอาไหมเอาไหมระบายไหม ไหน
คนสวยใส่ตุ้มหูแล้วค่ะ โอ
เอาอันเดียวพอ
้ เอาว่าดีๆนะลูก ท็อปแน่นมากเลยไอวา ไอวา อัญญา
เดี๋ยวมาชูพ่อพ่อดิ เรามีอะไรคะ มีสร้อยด้วยแล้วชูพ่อพ่อก่อนแล้ว ยิงให้พ่อพ่อก่อนยิงให้พ่อพ่อก่อนนี่ไงนี่ไง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยค่ะ
นี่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 
ยิ้มหน่อย
เดี๋ยวพาเอาเอาหนังสือให้
ยิ้มให้พี่ฟ้านะอ่ะยิ้มให้พี่ฟ้ายิ้มให้พี่ฟ้า
นี่นี่ยิงก่อน ยิงก่อนแล้ว
ทำไมหัดยิ้มใหม่ล่ะลูก
น่าจะมองไม่
อุ๊ย ดอกไม้เต็มหัวเลย
อ่าพี่ฟ้าให้กิน
คนนั้นมีตุ้มหู คนนี้มีดอกกล้วยไม้
อร่อยไหมคะ
อ้ำก่อน อ่า
โอ้โหต่างหู อุ๊ยรักรักต่างหูดีกว่ารักต่างหู
ยิ้มก่อนยิ้มสวยๆก่อนยิ้มสวยๆก่อนยิ้มสวยๆโพสท่าเลยโพสท่าเลย
โอ้ย
อะไรอยู่อะไรอยู่พ่อพ่อดิอะไรอยู่พ่อพ่อ mini heart อะไรอยู่ก่อนอะไรอยู่
อะไรอยู่เออ
ติ๊งติ๊งติ๊ง เออ อายาโพสท่าพ่อพ่อก่อน
เออ
เออ อะไรอยู่พ่อพ่อเลยอะไรอยู่อะไรอยู่ mini heart mini heart ยังไง
<laughs>